สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำกันสาดจากไม้พาเลทนะครับ เนื่องจากวันก่อนฝนตกแรงแล้วก็มีลมพัดแรงนะครับ เลยทำให้น้ำฝนเนี่ยมันเข้ามานองเต็มพื้นในบ้านนะครับ จากช่องว่างระหว่างวงกบกับตัวประตูนะครับ ที่มันค่อนข้างห่าง โปรเจกต์นี้ผมก็ใช้ไม้พาเลทอันเดียวกันกับโปรเจกต์ที่แล้วเลยนะครับ ผมเอาสองแผ่นมาติดกาวครับ พอกาวแห้งก็จะมาเฉือนสองข้างออกให้มันได้ไม้ที่ขนานกันทั้งสองด้านนะครับ เสร็จแล้วผมก็แบ่งครึ่ง แล้วก็ตัดความยาวนะครับ เพื่อที่จะทำเป็นโครงของกันสาดนะครับ โดยแบบที่ผมคิดไว้คร่าวๆก็คือ ตัวกันสาดจะมีความยาวหนึ่งเมตรนะครับ กว้างห้าสิบเซน แล้วก็สูงสามสิบเซนนะครับ คราวนี้สำหรับด้านข้างนะครับ ไม้แนวตั้งสามสิบเซนที่เอาไว้ยึดติดกับกำแพงอันนี้นะครับผมจะวัดจากข้างล่างขึ้นมาห้าเซน เพื่อที่เดี๋ยวผมจะใส่ไม้ตัวยันเข้าไปเพิ่มนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งผมขีดขึ้นมาแปดเซนติเมตรนะครับ เพื่อให้เวลาประตูเปิดออกมาจะไม่ชนกับกันสาดอันนี้นะครับ จากนั้นผมก็เอาไม้ที่ยาวห้าสิบเซนนะครับ มาลองทาบดูนะครับ แล้วก็มาร์กจุดประมาณยี่สิบเซนนะครับ คราวนี้ก็เอาไม้อีกชิ้นหนึ่งที่จะเป็นตัวยันนะครับ มาทาบดูแล้วก็วัดความยาวครับ เพื่อที่จะเอาไปตัดนะครับ จากนั้นผมก็มาขีดองศาครับ ด้วยวิธีนี้ผมเลยไม่จำเป็นต้องรู้ว่ามันมีกี่องศานะครับ คราวนี้ผมเอาเศษไม้อีกอันหนึ่งมาทำเป็นตัวไกด์นะครับ แล้วก็เล็งเส้นนั้นให้มันตรงกับใบเลื่อยเป๊ะๆเลยนะครับ พอได้แล้วผมก็ยึดสกรูเศษไม้อันนี้เข้ากับถาดตัดเลยครับ แล้วก็มาตัดหัวไม้ออกตามเส้นเลยครับ ทั้งชิ้นที่เป็นสามสิบเซนแล้วก็ชิ้นที่เป็นห้าสิบเซนนะครับ ทั้งสองฝั่งด้วยครับ เวลาประกอบกันมันก็จะเรียบแบบนี้ไปกับกำแพงนะครับ เสร็จแล้วก็ทากาวครับ เช่นเดิมผมก็แนะนำว่าเวลาทากาวที่หัวไม้แบบนี้นะครับ ให้ทาสองรอบนะครับ จากนั้นเราก็จะมาเจาะยึดสกรูเข้าไปครับ ก็จะได้ออกมาสองชิ้นแบบนี้นะครับ คราวนี้ก็มาขีดองศาของตัวไม้ค้ำยันอันนี้ครับ คราวนี้เนื่องจากไม้ผมหมดแล้วนะครับ ก็เลยเอาเศษไม้สองชิ้นมาต่อกันแบบนี้ครับ เจาะยึดด้วย pocket screw นะครับ แล้วก็ทากาวครับ คราวนี้พอตัดเสร็จนะครับ ก็ลองมาทาบดูครับ ก็จะเห็นว่าพอดีเลยนะครับ คราวนี้ก็ทากาว แล้วเราก็จะเจาะยึดสกรูเช่นเดียวกันนะครับ คราวนี้ผมก็จะเอียงใบเลื่อยนะครับให้ได้องศาเท่ากันเพื่อที่จะเฉือนไม้ที่ยาวหนึ่งเมตรเนี่ยออกนิดนึงนะครับไม่งั้นมันจะไม่เรียบเข้าไปกับกำแพงนะครับ เวลาประกอบโครงเข้าไปมันก็จะเสมอกันแบบนี้ครับคราวนี้ก็ทากาวแล้วก็ยึดสกรูเข้าไปเลยครับ คราวนี้ผมจะใช้ตัวแคลมป์ที่เป็นมุมฉากนะครับช่วยจับเอาไว้ แล้วก็เพื่อเพิ่มความแข็งแรงผมก็เลยไปตัดไม้สามเหลี่ยมมุมฉากเนี่ยมายึดเข้าไปด้วยนะครับ แล้วก็ตัดไม้อีกสองชิ้นนะครับมาเป็นตัวรับกันสาด ผมจะเจาะยึดด้วย pocket hole นะครับ คราวนี้สำหรับแผ่นหลังคานะครับผมก็มีแผ่นพาสวูดเหลืออยู่แผ่นหนึ่งนะครับก็เลยคิดว่าจะเอามาใช้ผมก็ตัดให้ได้ขนาดหนึ่งร้อยห้าคูณห้าสิบห้าเซนนะครับ เพื่อแผ่นนี้มันจะได้ยื่นออกมาจากตัวโครงเล็กน้อยนะครับ จากนั้นผมก็จะทากาวลาเท็กซ์นะครับแปะแผ่นนี้กับโครงเข้าไว้ด้วยกันนะครับ แล้วก็เจาะยึดด้วยสกรูนะครับ พอเสร็จก็จะเรียบร้อยแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเพื่อความสวยงามแล้วก็ปกป้องเนื้อไม้ไปด้วยนะครับผมก็ทาสีขาวลงไปที่ไม้หน่อยครับแล้วก็โป๊ปิดหัวสกรูไปด้วยครับคราวนี้ตอนติดตั้งจริงเนี่ยผมไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้นะครับเพราะว่าพื้นที่มันแคบมากผมก็จะเจาะสกรูข้างละสองตัวแบบนี้นะครับให้ปลายแหลมของสกรูยื่นออกมาจากไม้นิดหน่อยนะครับยกขึ้นไปทาบแล้วก็เอาค้อนเคาะที่หัวสกรูหน่อยนะครับให้เป็นรอยที่กำแพงปูนไว้นะครับจากนั้นก็เจาะฝังพุกพลาสติกได้เลยครับขั้นตอนสุดท้ายก็คือเอาซิลิโคนมายิงเก็บขอบนะครับไม่ให้น้ำฝนมันมีช่องลงมาได้นะครับเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับฝนก็ไม่สามารถสาดเข้ามาได้แล้วครับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วพบกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ